อันสรรมยังเมตตาพระนางกระโรมาเซอาหังสุขิโตโหมิออให้คาพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนนตุโคโหมิจงเป็นผู้ไรทุกอเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอพยาปะโชโหมิ ต้องเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมิต้องเป็นผู้ไม่มีโทษสุขีอัตตานังปริหาราเมต้องรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสาเพสัตาสุขิตาหุนตุ่อศาตร์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ถึงความสุขตะเพัตาอเวราหุนตุพอศาสท้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรจะเพัตาอภยาปชาหุนตุพอศาสท้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิฆาหุนตุข้อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุข้อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ตาเพสตาสภาทุกขาปมนต์จันตูขอ้อศาตร์ทางหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทางมวลตาเพศตาลธาสัมปติโตมาริคาตฉันตูขอ้อศาตร์ทางหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว เพสตากรรม,มัสะกากรรม,มทายาธากรรม,มโยนีกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสารณาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม นี่กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกรฤตสันติกันและยังวาปาปะกังวาตากสาธายาธาภวิตสันติจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป,ป